สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียง ครับเช้านี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเกี่ยวกับ การเลี้ยงกบนะครับ ในหน้าหนาวนะครับว่ามีวิธีการเลี้ยงแบบไหนที่เหมาะสมที่สุดนะครับ จริงๆคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณบ่าวต้นคนอิสระนะครับ ที่ได้ให้แนวคิด นะครับ แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันในการ เลี้ยงกบในลักษณะนี้นะครับ ตามธรรมดาแล้วหน้าหนาวนะครับ เราก็จะนะครับให้กบจำศีลเพียงอย่างเดียว นะครับ แต่ทีนี้ของบ่าวต้นคนอิสระนะครับก็จะแบ่งเป็น พื้นที่เป็นสองส่วนนะครับแบ่งพื้นที่ให้กบจำศีลนะครับ นี่ นะครับ นะครับก็สำหรับ ตัวนี้ก็คือเข้าจำศีลแล้วนะครับ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะนะครับเข้าจำศีลเข้าไปในฟางนะครับท่านผู้ชม นะครับด้านใน แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็จะมีน้ำนะครับ มีน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วครับเดี๋ยวก็ต้องเติมน้ำนะครับ ก็มีผักตบชวา นะครับบางตัวก็จะแอบมา อยู่ด้านในนะครับ แต่เราก็จะไม่กวนนะครับเราก็จะไม่กวนกบ นะครับเราก็จะปล่อยให้กบเขาใช้วิถีธรรมชาติของเขานะครับ ข้อดีนะครับในการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนนะครับ คือบางทีกบบางตัวเนี่ย นะครับเขาก็เข้าจำศีลนะครับเนื่องจากเขาสะสมอาหารแล้วก็สะสมสะสมพลังงาน ได้เพียงพอแล้วนะครับในการจำศีล นะครับ อย่างกบตัวนี้นะครับที่เราพอยังพอ มองเห็นอยู่นะครับ อ่าคือบางทีเขาก็ พลังงานเขาอาจจะไม่เพียงพอนะครับเขาก็จะออกมากินอาหาร นะครับอย่างอาหารนะครับ ของผมก็จะแยกไว้ตรงนี้นะครับ อ่าตัวไหนที่แบบ อยากจะออกมากินก็จะออกมา แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยออกมาอาจจะมีแค่ตัวบางอ่าสองตัว นะครับที่ที่กำลังออกมาอยู่ นะครับ เหตุที่ นะครับ แบ่งไว้เป็นสองพื้นที่นะครับ เพราะว่าถ้าเรา เลี้ยงแบบกบจำศีลอย่างเดียวนะครับพบปัญหาก็คือกบผิวหนังแห้งนะครับแล้วก็ อดอาหารตายในที่สุดนะครับเพราะบางที ช่วงอากาศหน้าหนาวเนี้ยก็อันตรายเลยทีเดียว นะครับ คือบางทีเขาอยากจะออกมา เล่นน้ำนะครับบางทีเขาอยากจะออกมาตากแดด นะครับถึงแม้เราจะมีฟางอยู่แล้วก็ตามนะครับ เพราะว่าอากาศมันแปรปรวนครับช่วงเช้านะครับแต่ช่วงเย็นอากาศจะหนาวจัดมากนะครับที่บ้านก็เหมือนกัน นะครับแต่พอช่วงกลางวันอากาศก็จะร้อนนะครับพออากาศร้อนเนี่ยนะครับกบก็เขาจะก็จะออกมาแล้ว นะครับเขาก็จะค่อยๆออกมาแล้วก็หาอาหารกิน นะครับ ก็เป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดนะครับอันนี้เป็นแนวคิดของช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงเอง นะครับก็ขอขอบคุณแนวคิดดีๆของบ่าวต้นคนอิสระนะครับก็เลยทดลองเลี้ยงดูผมก็เลยมองว่าวิธีนี้มันได้ผลดี นะครับ แล้วอย่างก็เป็นวิธีที่เหมาะสมนะครับที่สุดนะครับในการ เลี้ยงกบในหน้านี้แล้วก็เป็นการเก็บรักษากบได้ดีนะครับเพื่อเตรียมตัวในการ เพาะพันธุ์กบนะครับ ช่วงที่เขาออกมาเขาก็มีอาหารให้กินนะครับอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราให้เขาจำศีลเลยนะครับ บางทีบางตัวผิวหนังเขาแห้งนะครับ บางทีเนี่ยอย่างน้ำที่เราพรมพรมไปอาจจะไม่ถึงนะครับ เขาก็ยังมาเจอน้ำนะครับเนี่ยสังเกตที่ผักตบ นะครับ อย่างฟางเนี่ยก็สามารถเป็นอาหารได้นะครับ ก็เป็นการประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยอย่างฟางแห้งๆเนี่ยกบก็จะกินนะครับแต่ผมก็จะให้เป็น อาหารนี่ครับ ก็จะให้อาหารไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะออกมากินเอง นะครับ เนี่ยสังเกตที่ ผักตบชวานะครับอันนี้ก็สามารถเป็นอาหารหรือเป็นที่หลบซ่อนนะครับเผื่อบางทีเขาไม่อยากจะเข้าจำศีลภายในฟาง นะครับ ก็สามารถออกมากินอาหารตรงนี้ได้นะครับ นะครับก็ให้เขาเลือกเอานะครับ ก็บางตัวอาจจะเข้าจำศีลแล้วก็อยู่อยู่ ในฟางนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ นะครับ แต่บางตัวก็จะออกมานะครับเป็น เป็นวิธีที่เหมาะสมนะครับ ตอนเช้ากับตอนเย็นหนาวมากนะครับพอตอนกลางวันนี่ร้อนมากนะครับกบบางตัวก็จะออกมานะครับตากแดดหาอาหารกินแล้วก็ มาเล่นน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อกี้เห็นฟาง กระเพื่อมไหมนะครับ นี่แหละครับก็เป็นวิธีที่เหมาะสมนะครับก็ลองแลกเปลี่ยนกันดูท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน นะครับก็ มามาแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ เนื้อหาดีๆสาระดีๆแบบนี้นะครับก็ขอขอบคุณ พี่บ่าวต้นคนอิสระนะครับ ที่ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนกันก็เข้าไปดูคลิปนะครับ ของพี่ต้นแล้วก็เป็นคลิปที่น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับก็ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับผมก็ชอบวิธีแบบแปลกๆใหม่ๆ ก็ทดลองเลี้ยงดู นะครับก็ ถือว่าได้ผลดี นะครับก็สามารถรักษากบแล้วก็กบก็อิ่มแล้วก็ ก็ไม่ตายนะครับไม่มีกบตัวไหนตายเลย นะครับอาจจะมีผอมมั่งเป็นเรื่องธรรมดาในช่วงเวลากบจำศีล นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้หากท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับมีอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ